สวัสดีทุกท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้ตามคำสัญญาค่ะ เราไปรู้จักตัวละครสำคัญ 3 ตัวละครชายกันในเรื่องเกมรักในเงาลวงนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมติดตามนะคะ สนับสนุนผลงานของจ้าวลู่ซือด้วยนะ ดูได้ที่ VTV Thailand ค่ะเอาละค่ะ ก็ไม่มีใครเนาะสามารถจะหนีรอดจากกรงขังแห่งคำโกหกที่ผูกโยงเข้ากับชีวิตนะคะ โดยเฉพาะชีวิตแต่งงานที่จะต้องมารวมกันเป็นครอบครัวนะคะคำโกหกมันก็สามารถจะสร้างความบาดเจ็บได้เมื่อมันถูกเปิดโปงขึ้นมาค่ะสำหรับเรื่องนี้จ้าวลู่ซือแล้วก็เฉินเหว่ยถิงนะคะก็ได้มาพบกันแล้วก็บอกได้เลย ไม่ใช่เฉพาะนางเอกที่มีเรื่องราวโกหกขึ้นมานะคะพระเอกของพวกเราก็ใช่ย่อยนะเพื่อนๆพระเอกของพวกเราเนี่ยเพื่อนๆได้เห็นเด็กชายคนนั้นแล้วใช่ไหมเด็กชายคนนั้นนั้นรีจิสในใบเกิดเนี่ยเป็นลูกของทางพ่อแม่ของพระเอกแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะเป็นเรื่องราวที่พระเอกของพวกเราด้วยนะสมัยก่อนสมัยเรียนอะไรเงี้ยเรียนมัธยมปลายก็ไปมีลูกแล้วแต่ก็ <laughs> มีลูกไง มีลูกได้อะไรได้ก็ไม่เคยเล่าให้นางเอกฟังเหมือนกันแล้วก็สังคมของเพื่อนๆของเขาอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ที่จะมาเพื่อนๆเก่านะคะเพื่อนๆที่เคยเรียนมาด้วยกันก็ยังไม่ได้เปิดเผยเล่าให้แฟนสาวอย่างซูเหยียนของพวกเราได้ฟังซึ่งมันก็แน่นอนในทุกเรื่องราวมันก็สร้างความเจ็บปวดให้นางเอกของพวกเราในตอนต่อไปในตอนที่ ความลับแล้วก็คำโกหกหรือว่าคำที่ไม่เรียกว่าเรื่องราวที่พระเอกปิดบังเอาไว้ไม่ได้เล่าให้เธอฟังอะไรเงี้ยนะคะก็มันก็จะโดนเปิดโปงออกมาเหมือนกันนั่นเองค่ะ <laughs> สำหรับเรื่องนี้มีนวนิยายต้นฉบับนะคะต้าเฉียวเสี่ยวเฉียวค่ะก็ของคุณเย่จางเย่หลานนะคะเพื่อนๆสามารถจะฟังที่แอดหวานแปลแล้วก็เล่าได้ในช่องอันนี้แหละช่องหวานชูก้า Love Chinese Novel and Series นะคะช่องสมาชิกนะเพื่อนๆ100 กว่าบาทเองเข้าไปฟังสบายๆจะเป็นสมาชิกเดือนเดียวก็ได้นะคะเพื่อนๆก็ต้อง cancel สมาชิกประมาณก่อน5วัน5วันก่อนที่จะถึงรอบตัดบัญชีนะคะเพราะว่าระบบของ YouTube เขาก็จะเป็นการจ่ายเข้าไปในระบบ YouTube นะเพื่อนๆแอดหวานเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับระบบหลังบ้านที่เกี่ยวกับการตัดเงินไม่ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆใช้ True Money หรือว่าใช้บัตรเครดิตเพื่อนๆก็ต้องไป cancel ล่วงหน้านะคะ5วันก่อนจะถึงรอบวันตัดเงินนั่นเองค่ะมาดูตัวละครชายตัวแรกเลยนะคะสำคัญมากพระเอกค่ะเซินห้าวหมิงนะคะรับบทโดยคุณวิลเลียมนะคะคุณเฉินเหว่ยถิงของพวกเราเป็นตัวละครชายที่มีความซับซ้อนนะคะฉลาดซับซ้อนแล้วก็ปิดบังความลับก็โคตรเก่งเขานั้นเกิดในครอบครัวที่ร่ำรวยมากมั่งคั่งใช้คำว่ามั่งคั่งร่ำรวยไม่พอต้องใช้คำว่ามั่งคั่งเป็นชนชั้นสูงมีทั้งพรสวรรค์แล้วก็ภูมิหลังทางครอบครัวเลิศค่ะแต่ว่าหลังจากแต่งงานกับซูเหยียนแล้วนะคะชีวิตสมรสของเขากลับตกอยู่ในวิกฤตเขานั้นโดยภายนอกแล้วดูอ่อนโยนและเอาใจใส่นะคะแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเขาเป็นผู้ชายที่ควบคุมชีวิตนะควบคุมชีวิตเขาวางแผนร้ายกาจรายละเอียดมากมายในละครตอนนี้ก็ชี้ให้เห็นว่าเซินห้าวหมิงนั้นตรวจสอบ นางเอกของพวกเราตลอดเวลา แล้วก็พระเอกของพวกเรานั้นก็รู้เรื่องราวความจริงของซูเหยียนเรียบร้อยแล้ว แต่พระเอกก็ยังไม่ได้บอกนางเอกว่าเขารู้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เขาลังเลที่จะเปิดเผยแล้วก็เล่นไปตามบทบาทที่ซูเหยียนจัดมาให้นั่นเองค่ะ ก็เรียกได้ว่ากำลังสนุกอยู่ในเกมแห่งการทดสอบซึ่งกันและกันอยู่นะคะ ชีวิตสมรสที่เต็มไปด้วยการวางแผนแบบนี้แล้วก็แบบไม่พูดกันตามตรงโดยเฉพาะพระเอกเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นแผนร้ายเลยนะ ในที่สุดก็พังทลายลงนะคะ เมื่อคำโกหกของซูเหยียนถูกเปิดโปง ความลับที่เซินฮาวหมิงเก็บงำมานานก็เปิดเผยเช่นเดียวกัน หลังจากการหย่าร้างแล้วนะคะ ทางด้านพระเอกของพวกเรานั้นเนี่ยก็คือมันมีภาคต่อจากในนิยายออกมาในละครนี่แหละ เขาก็ตระหนักว่าตัวเองนั้นติดกับดักในความสัมพันธ์เนี่ยมากแค่ไหน แล้วก็เอาใหม่ เดี๋ยวไปง้อภรรยานะคะ <laughs> เดินใหม่นะคะ ไปเพื่อไปตามภรรยากลับมา หลังจากที่ซูเหยียนของพวกเราก็กลับมามีชีวิตใหม่หลังจากที่เศร้าไปพักหนึ่งเนาะ ก็มารวมกลุ่มทำธุรกิจขึ้นมานะคะ ทางด้านของนางเอกก็เจริญขึ้นเจริญขึ้นนะคะ ก็เจริญโดยที่ไม่ต้องมีเซินห้าวหมิงไงเซินฮาวหมิงก็จึงตระหนักได้ถึงสิ่งที่เขาสูญเสียไปอย่างแท้จริงนะคะ เมื่อผู้ชายคนนี้สามารถควบคุมตัวเองได้เนี่ยท้ายที่สุดแล้วเขาก็ต้องเผชิญหน้ากับความรู้สึกที่แท้จริง แล้วก็ต้องพยายามเอาชนะใจซูเหยียนกลับคืนมาให้ได้นั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของตัวละครพระเอกนะคะ แล้วก็พระเอกเป็นคนโหดร้ายมากเลยเนาะ ในนิยายต้นฉบับคือพอแฟนเก่าเขากลับมาจากต่างประเทศเนี่ย เขาก็ได้ไปพบเหมือนกับไปปาร์ตี้บ่อย เจอเพื่อน แล้วก็แบบชนชั้นสูงของเขาเนาะ ก็ไปดิงแดงดัง แล้วก็มีปาร์ตี้กันบ่อยๆ เขาก็รู้สึกว่าชีวิตแบบนั้นมันคือชีวิตของเขา เขาก็มาบอกเลิกนางเอกของพวกเราเลยนะ บอกว่าเราอะคือไปกันไม่ได้อะไรประมาณนี้ นางเอกก็แบบ นางเอกก็มีปมของตัวเองอยู่ แล้วก็พี่สาวก็เพิ่งฆ่าตัวตายเนาะในนิยายอะแล้วลูกล่ะ ลูกพี่สาวจะทำยังไง นางเอกของเราก็มีเรื่องราวของตัวเองอยู่เนาะ พอมาได้ยินแฟนบอกเลิกแบบนี้นางเอกก็แบบโอ้โหค่ะสุดๆเนาะเศร้ามากในนิยายน้ำตาก็หลั่งริน แต่ว่านางเอกของเราเศร้าแป๊บเดียวนะ เดี๋ยวนางเอก ก็แบบมีชีวิตที่แบบมีความหวังขึ้นมาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะต่อมา เอามาที่คอนเทนต์อันนี้ก่อน <laughs> มาที่ผู้ชายคนที่สองเขาชื่อถังเหมี่ยวค่ะ ถังเหมี่ยวเนี่ยนะคะ ก็ตามปกติแล้วเป็นพระรอง รูปลักษณ์ของถังเหมี่ยวนั้นนะคะ ในนิยายเนี่ยมันก็คือเป็นรุ่นพี่ของนางเอกเรียนรุ่นเดียวกันกับเฉียวหลินแล้วก็เป็นคนที่ชอบเฉียวหลิน แต่นางเอกของพวกเราชอบถังเหมี่ยวอะแต่ไม่เป็นไร อันนั้นมาที่ละครกันที่เขา spoil กันไว้นะคะ <laughs> เขาบอกว่ารูปลักษณ์ของถังเหมี่ยวเปรียบเสมือนนะคะลมหายใจที่สดชื่นดูเป็นคนไม่ซับซ้อนเป็นคนแบบเขาเรียกว่าสดใสนะคะ แล้วก็จะมีอิทธิพลมาแบบใช้เวลาอยู่กับนางเอกของพวกเราเยอะในช่วงที่นางเอกของพวกเราเริ่มต้นธุรกิจนั่นเอง ก็สะท้อนถึง ค่านิยมแล้วก็ชีวิตวิถีชีวิตที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับทางเซินเฮ่าหมิงนะคะทีนี้ในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านวัฒนธรรมนะคะถังเหมี่ยวก็มีจิตวิญญาณที่เป็นอิสระแล้วก็ไร้พันธนาการนะคะเขาได้พบกับซูเหยียนในเวลาที่ซูเหยียนเป็นตัวที่เป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริงไม่มีเรื่องโกหกใดๆแล้วนะคะไม่คิดว่าตัวเองจะต้องแต่งเรื่องอะไรแล้วซูเหยียนก็คือซูเหยียนอย่างแท้จริงแล้วค่ะดังนั้นแล้วเนี่ยก็เลยไม่คือนางเอกของพวกเราก็อิสระไม่แยแสต่อจะร่ำจะรวยจะอะไรนะคะจะรักใครอะไรไม่ยึดติดอะไรกับใครทั้งนั้นค่ะดังนั้นแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นเนาะในเวอร์ชันละครของถังเหมี่ยวกับนางเอกของพวกเราจะเป็นช่วงตัวตนที่แท้จริงแล้วก็จะเสริมสร้างความสัมพันธ์อย่างแน่นแฟ้นได้ง่ายขึ้นนะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมีความเป็นไปได้เนาะในเวยป๋อก็ spoil กันใหญ่เลยว่าถังเหมี่ยวพระรองจากในนิยายต้นฉบับจะกลายมาเป็นคู่ของซูเหยียนนะคะ <laughs> แล้วก็ช่วยให้เธอเติบโตขึ้นแล้วก็ เรียกว่าเติบโตไปพร้อมกันนั่นเองแล้วก็ซูเหยียนเองก็ค้นพบคุณค่าในตัวเองอย่างแท้จริงพร้อมทั้งอาชีพการงานที่มั่นคงด้วยนะคะเดี๋ยวเรารอดูว่าที่ spoil กันมาบนเวยป๋อจะเป็นความจริงไหมนะคะส่วนในนิยายต้นฉบับเพื่อนๆไปฟังกันได้เองเลยนะคะต่อมาตัวละครผู้ชายอีกตัวหนึ่งนะคะซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยตามข่าวเนาะเขาบอกว่า investor นี่โอ้โหอยากให้นักแสดงท่านนี้ <laughs> มาฉายแสงนั่นเองค่ะก็มีตัวละครพิเศษขึ้นมานะคะเขาบอกว่าชื่อเจิ้งชงค่ะตัวละครตัวนี้เป็นเพื่อนร่วมงานของซูเหยียนนางเอกของพวกเราแล้วก็จะเป็นคนคอยช่วยสนับสนุนนะคะการเติบโตแล้วก็การตัดสินใจของนางเอกอย่างเงียบๆค่ะต่างจากนิสัยชอบควบคุมนะคะของเซินฮาวหมิงแล้วก็จิตวิญญาณที่อิสระของถังเหมี่ยวนะคะก็เป็นผู้ชายอีก character หนึ่งเขาเป็นตัวแทนของผู้ชายที่มีความมั่นคงแล้วก็เชื่อถือได้วางใจได้นั่นเองนะคะเขาได้เห็นการเดินทางของซูเหยียนแล้วก็การ รู้ถึงเรื่องสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาคือการพึ่งพาคำโกหกไปสู่การยอมรับความจริงเห็นพัฒนาการของนางเอกมาทุกอย่างบทเด่นมากเลยเนาะ นั่นแหละเด็กๆของ investor คนนี้นะคะ <laughs> พร้อมให้ความช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนนางเอกของพวกเราในช่วงเวลาสำคัญค่ะซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะความเป็นเจิ้งชงนั้นเป็นพระรองเป็นของพวกเราเจิ้งชงนั้นทำตัวปกป้องซูเหยียนในแบบของตัวเขาเองโดยที่แบบอยู่ห่างๆแบบห่วงๆปกป้องแต่ไม่เข้าไปแทรกแซงไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวของซูเหยียนมากนักแต่พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างกับซูเหยียนเสมอเมื่อเธอต้องการค่ะเพื่อนๆค่ะโอ้โหตายแล้วบทนี้พระรองนะเพื่อนๆแต่ก็อย่างที่เอ็ดหวานบอกเนาะ <laughs> นักแสดงนะคะมาจากแบบพิเศษเลยนะคะเป็นนักแสดงที่ทางด้าน investor เขาก็เนาะเอามาฝากมาในเรื่องนี้นะคะมาได้อยู่ใกล้ๆเจ้าลู่ซือหน่อยนะอะไรเงี้ยเอาพูดกันตามความจริงนะเพื่อนๆเดี๋ยวแฟนๆของนักแสดงจะมาว่าแอดหวานก็คือถ้าได้ timeline กับได้ airtime กับนางเอกเยอะหน่อยก็จะยิ่งมีคนจำได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะติดตามได้กับบทของตัวละครเจิ้งชงนะคะตัวละครตัวนี้แต่งขึ้นมาใหม่เลยค่ะซึ่งจริงแล้วแอดหวานคิดว่าเป็นคนที่นางเอกของพวกเราเจอในร้านอาหารเล็กๆใกล้ที่พักของนางเอกในตอนที่นางเอกปงได้แล้วอะแอดหวานคิดว่าเป็นเจิ้งชง แต่ว่าในนิยายมันจบตรงแค่นั้นตรงที่นางเอกของพวกเราหายใจฮึดสู้ละแล้วก็บอกว่า <laughs> สู้แล้วก็บอกว่าจะเป็นแบบผู้ที่คอยเลี้ยงหลานเลี้ยงลูกของพี่สาวที่ฆ่าตัวตายไปเนี่ยจะเลี้ยงอย่างดีเลยนะคะเธอมีเพื่อนละในชีวิตนี้เพราะว่านางเอกของเราไม่เหลือใครแล้วไงก็คุณยายก็เสียชีวิตอะไรเงี้ยนะคะก็เลยเหลือแค่ลูกของพี่สาวเท่านั้นแต่นี้ในเวอร์ชันละครเนี่ยก็คือแบบ spoil กันหึมเลยว่าเฉียวหลินซึ่งเป็นพี่สาวไม่ฆ่าตัวตายจะเป็นตัวอย่างของผู้หญิงที่แบบสู้ต่อไปนะในแบบของตัวของเธอเองด้วยนะคะก็ดีเนาะเป็นเรื่องราวแบบเขาเรียกว่าดัดแปลงเพื่อแรงบันดาลใจแล้วก็เพื่อความสู้ชีวิตนะคะคนเราถ้ามันท้อแท้แล้วต้องฆ่าตัวตายเนี่ยมันผิดนะมันผิดนะไอ้ตรรกะนี้ผิดนะคะจะมาท้อแท้แล้วหนีโลกนี้ไปได้ยังไงท้อแท้แล้วมันก็ต้องลืมตาอ้าปากขึ้นมาสู้สิคะมีชีวิตแล้วมันต้องสู้นะคะเอาละค่ะมีลมหายใจไว้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้เห็นโลกกว้างขึ้นแล้วก็มีโอกาสมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะเอาละค่ะให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามชมนะคะซีรีส์แนวที่เป็นสังคมเมืองที่มีความสะท้อนความจริงด้วยนะเรื่องนี้มันมีหลายคนเลยนะคะที่แบบสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองไปโดยการที่พยายามที่จะทำให้ถูกใจหรือว่าทำให้คนอื่นเขามองว่าเรานั้นแบบดูดี ดูดีไปหมดชีวิตมีความน่าอิจฉาอะไรก็ว่าไปนะคะทั้งที่มันก็เป็นแค่สิ่งที่ฉาบเชื่อมเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขเนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันใน episode หน้านะคะสวัสดีค่ะ